เอ้าเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ถึงเวลาแล้วเหรอ
สวัสดีครับ นักศึกษาใหม่ของคณะวิศวกรรมศาสตร์หรือ TSE ทุกท่านนะครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรธีระเจียศิริพงกุล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ วันนี้ได้มีโอกาสมากล่าวต้อนรับทุกคนด้วยวิถีใหม่นะครับ หรือ New Normal ที่เราทำกันมา 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ทุกคนได้เข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะครับ ในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ ก็ต้องเรียนทุกท่านนะครับว่า TSE ของเราได้เตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของกายภาพห้องเรียนต่างๆนะครับ เรามีการปรับปรุงห้องเรียนนะครับ เพื่อที่จะรองรับการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันนะครับ ใน 1-2 ปีที่ผ่านมาเรามีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เรามีการปรับปรุงพัฒนาคลิปการเรียนการสอนอยู่ตลอดเวลานะครับ นักศึกษาก็จะได้เห็นนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในคณะวิศวกรรมศาสตร์ตอนนี้เรามีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ 100% เรามีการปรับปรุงตลอด เราปฏิเสธไม่ได้ครับนักศึกษาว่าในอนาคตการเรียนการสอนแบบออนไลน์จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการเรียนการสอนปกติ อาจารย์จะหมายถึงว่าในอนาคตนะครับการเรียนการสอนออนไลน์กับการเรียนการสอน onsite อาจจะมารวมกันหรือผนวกกันก็ได้ เราต้องใช้ประโยชน์ของการเรียนการสอนแบบออนไลน์ให้เป็นตัวเพิ่มศักยภาพให้กับนักศึกษา คณะยังคิดนะครับว่าเราจะทำอย่างไรครับให้หา resource หรือความรู้เพิ่มเติมให้กับนักศึกษาให้ได้ ให้นักศึกษาสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลในแต่ละวิชาเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่จะมาพูดคุยกับอาจารย์ในห้องเรียน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการเรียนการสอนสูงที่สุด นอกจากเรื่องของวิชาการนะครับ เราก็ไม่ลืมครับว่าเรามีหน้าที่ต้องพัฒนาเรื่อง soft skill ให้กับนักศึกษา เรื่องของการ communicate กับคนอื่นนะครับ การที่เรารู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบกับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน เราพยายามที่จะสอดแทรกทุกเรื่องนะครับที่เป็นด้าน soft skill ให้กับนักศึกษา เราก็หวังว่าบัณฑิตที่จบจาก TSE ทั้งหมดนะครับ จะเป็นบัณฑิตที่ดีให้กับประเทศชาติ ช่วยกันพัฒนาศักยภาพของประเทศชาติให้ก้าวหน้าขึ้นไป อาจารย์ก็หวังว่าทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่ในรั้วของ TSE จะสามารถเติมเต็มความฝันของทุกคนได้ตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนอีกครั้งนะครับที่ได้เข้ามาสู่รั้ว TSE และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในครั้งนี้ ขอให้ทุกคนได้ประสบการณ์ที่ดีนะครับ แล้วได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในช่วง 4 ปีปกติที่จะเกิดขึ้น และหวังว่าพวกเราทุกคนจะได้มีโอกาสพบเจอกันที่คณะบ้างในบางครั้ง ถ้าสถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น เราจะผ่านพ้นมันไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับนักศึกษาใหม่ทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับผมอาจารย์วิรชัยอัศวเมธาพันธ์นะครับซึ่งเป็นรองคณบดีฝ่ายการนักศึกษานะครับก่อนอื่นนะครับผมขอกล่าวแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนในคณะของเรานะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับหรือว่าธรรมศาสตร์ School of Engineering หรือเราจะย่อว่า TSE นะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จัก ตัวผมเองแล้วก็ ฝ่ายการนักศึกษานะครับว่าเรามีหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับตัวผมเองนะครับก็มีหน้าที่ในการดูแลการจัดกิจกรรมต่างๆของนักศึกษาภายในคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะครับไม่ว่ากิจกรรมนั้นจะเป็น กิจกรรมทางด้านวิชาการหรือว่ากิจกรรมนอกหลักสูตรที่เป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาเองต่อชุมชนต่อสังคมต่างๆต่อประเทศชาตินะครับอย่างเช่นค่ายอาสาพัฒนาชนบทเป็นต้นนะครับแต่คราวนี้อย่างที่นักศึกษาทุกคนทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้ในประเทศไทยของเราเนี่ยสถานการณ์โควิดเนี่ยระบาดหนักมากนะครับดังนั้นเราก็จะมีการปรับรูปแบบของการทำกิจกรรมในคณะของเราเป็นออนไลน์แม้แต่กิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมของการแรกพบระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องนักศึกษาใหม่เนี่ยเราก็เปลี่ยนรูปแบบเป็นแรกพบออนไลน์นะครับหรือแม้แต่เร็วๆนี้นะครับการทำบุญในวันเข้าพรรษาเราก็เปลี่ยนเป็นทำบุญเข้าพรรษาออนไลน์เช่นกันนะครับก็เดี๋ยวเปิดเทอมมาทุกคนก็จะได้เห็นกิจกรรมต่างๆจากชมรมชุมนุมต่างๆซึ่งเป็นออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับก็นอกเหนือจากการดูแลเรื่องการทำกิจกรรมแล้วนะครับผมก็ยังดูแลทางด้านวินัยนักศึกษาด้วยแล้วก็ดูแลทางด้านสวัสดิการต่างๆให้นักศึกษาเช่นกันนะครับคราวนี้ในส่วนของสวัสดิการนักศึกษาของคณะเรามีอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับคือมีเรื่องของทุนการศึกษานะครับทุนการศึกษาของคณะเรานะครับจะมีทั้ง ทุนการศึกษาจากภายนอกแล้วก็จากภายในคณะเองนะครับทุนจากภายนอกคณะก็จะเป็นทุนที่เราได้รับการบริจาคจากบริษัทต่างๆส่วนทุนภายในคณะนะครับก็แบ่งเป็นทุนขาดแคลนทุนทรัพย์สำหรับนักศึกษาที่มีฐานะยากจนนะครับทุนสงเคราะห์ว่าจ้างนักศึกษาทำงานต่างๆนะครับแล้วก็ทุนเรียนดีนะครับในส่วนของสวัสดิการทางด้านทุนการศึกษานะครับก็จะมีคร่าวๆเท่านี้นะครับและต่อมานะครับเราก็ยังดูแลสวัสดิการนักศึกษาในด้านโควิดด้วยนะครับก็คือในส่วนของการทำประกันโควิดให้กับนักศึกษาทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาปริญญาตรีโทหรือว่าเอกนะครับแล้วก็สำหรับนักศึกษาใหม่เนี่ยนะครับเราก็มีการแจกเครื่องคิดเลขเพราะว่าการเรียนวิศวะเนี่ยต้องใช้เครื่องคิดเลขตลอดเวลาแทบจะตลอดเวลาเลยนะครับเราก็จะมีการแจกเครื่องคิดเลขให้นักศึกษาตั้งแต่เปิดเทอมเลยนะครับรวมทั้งเราจะมีการแจกอุปกรณ์ต่างๆเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิดให้นักศึกษาใหม่ด้วยนะครับคราวนี้อีกประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญมากเช่นกันคือเรื่องของความเครียดนะครับก็นักศึกษา บางคนนะครับพอเข้ามาเรียนที่คณะแล้วก็จะมีความเครียดเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นความเครียดทางด้านการเรียนหรือด้านอื่นก็ตามนะครับเราก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยดูแลไม่ให้นักศึกษาเนี่ยมีความเครียดมากเกินไปหรือว่าให้มีความเครียดลดลงนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่านักศึกษาคนไหนเกิดโชคร้ายติดเชื้อโควิดขึ้นมานะครับเราก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่ฝ่ายการนักศึกษาคอยดูแลให้นักศึกษาได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็ ผมก็จะขอแนะนำนะครับในเรื่องของหน้าที่ของผมและหน้าที่ของฝ่ายการศึกษาเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขออวยพรให้นักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับ ในคณะของเรานะครับ แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตตลอด 4 ปีในรั้ว TSE ของเรามากๆนะครับ ก็ หลังจากเปิดเทอมแล้ว แล้วถ้าเกิดสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันที่คณะมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์นพดลอุชัยพิชาตินะครับ เป็นรองคณบดีฝ่ายบริหารหลักสูตรนวัตกรรมนะครับ ก็จะดูแลในส่วนของโครงการเทปเทเป้แล้วก็ โครงการ TU Pi นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดี แล้วก็ต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนที่ TSE ของเรานะครับ ในส่วนของหลักสูตรเทปเทเป้เนี่ยก็จะเป็นในหลักสูตรที่เป็นนานาชาตินะครับ ซึ่งทางเราก็จะสอนนักศึกษานะครับให้มีความรู้ทางด้านวิศวกรรมเนี่ยอย่างครบถ้วนนะครับ แล้วเราก็จะฝึกทักษะในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษกับนักศึกษาทุกคนนะครับ ในส่วนของ TU Pi เนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรนวัตกรรมนะครับที่เราพยายามคิดค้นหลักสูตรให้มีความทันสมัยนะครับ ก็ตอบโจทย์ความต้องการของในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนนะครับ จะใช้เวลาที่อยู่ ในช่วงที่เรียนอยู่ที่นี่นะครับอย่างมีความสุขนะครับ เก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ต่างๆ ที่เราจะมีไว้ให้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะครับ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด เราก็จะเป็นการเรียนออนไลน์ก่อนนะครับ แต่หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็กลับมาเรียนกันที่ห้องเรียนตามปกตินะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนเร็วๆนี้ครับ Hello all international students, my name is Nopado. I am the Deputy Dean for Innovative Program Management. I would like to congratulate and welcome all of you to TEP and TEPE program. I hope you will get the high quality knowledge and experiences throughout your study here. During the COVID pandemic, the class will conduct with online teaching, but when the situation gets better, we will come back to the face-to-face classroom, and I hope that will be happen soon. Okay, see you soon. Bye.
สวัสดีค่ะ นักศึกษาใหม่ทุกคน อาจารย์ชลดานะคะ วันนี้อาจารย์ก็เป็นตัวแทนจากศูนย์พัทยาที่จะมาแนะนำให้พวกเราทุกคนรู้จักกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ศูนย์พัทยาค่ะ ที่ศูนย์พัทยาเราเริ่มมีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ปีพ.ศ.
2558 นะคะ โดยที่นี่เรามุ่งเน้นที่จะผลิตบัณฑิตที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านยานยนต์โดยเฉพาะ ปัจจุบันเนี่ยเรามีทั้งหมด 2 หลักสูตร ได้แก่ 1 หลักสูตรเทคโนโลยียานยนต์ หรือเราเรียกกันว่าหลักสูตร BTEC และ 2 หลักสูตรยานยนต์ภาคภาษาอังกฤษ หรือเรียกว่าหลักสูตรออโต้ ปัจจุบันที่นี่มีนักศึกษาอยู่ประมาณ100 กว่าคน แล้วนักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพักอยู่ภายในหอพักในมหาวิทยาลัย ทำให้นักศึกษาเนี่ยรู้จักกันหมด แล้วก็ค่อนข้างที่จะสนิทสนมกันนะคะ สำหรับบุคลากรที่นี่เรามีพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนักศึกษาอยู่ทั้งหมด 8 คน และมีอาจารย์ประจำอยู่ที่นี่ทั้งหมด 7 คนนะคะ สำหรับนักศึกษาที่ต้องการจะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับศูนย์พัทยาสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 038 259 030 นะคะ สุดท้ายนี้อาจารย์ขอเป็นตัวแทนของศูนย์พัทยา ยินดีกับนักศึกษาใหม่ทุกท่าน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนที่นี่ และก็ประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองมุ่งหวังไว้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆได้ก่อนใคร
นะครับก่อนอื่นนะครับผมขอกล่าวแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนในคณะของเรานะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับหรือว่าธรรมศาสตร์ School of Engineering หรือเราจะย่อว่า TSE นะครับก่อนอื่นผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จัก ตัวผมเองแล้วก็ ฝ่ายการนักศึกษานะครับว่าเรามีหน้าที่